ครูแด่ผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนักเรียน ให้รู้รักสามัคคีมันเพียรมีชีวิตห่างไกลยาเสพติด ครูแดอยู่ไกลตามชายแดนถึงแรนแค้นอย่างไรไม่เคยคิด พอเพียงเขาและเธอลูกศิษย์ มีชีวิตที่เป็นไทยสมบูรณ์ ครูแดแนวแน่แก้ปัญหา ด้วยปัญญาด้วยความรักอบอุ่น ใจกล้าหาญเสียสละเป็นทุน หนุนแนวทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เขาเป็นครูผู้มีหัวใจตำรวจ ทิ้งงานตรวจมุ่งหน้าไปรับใช้ชาติเติมความฝันให้เด็กน้อยด้อยโอกาสได้หวังวาดอนาคตอันสดใส ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด่ ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด่ ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ครูแด่ครูแด่ครูแด่ คือเพื่อนแท้ร่วมทางสร้างชาติไทยให้มั่นคง ครูแด่ผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนักเรียนให้รู้รักสามัคคีมันเพียรมีชีวิตห่างไกลยาเสพติด ครูแดอยู่ไกลตามชายแดนถึงแรนแค้นอย่างไรไม่เคยคิด พอเพียงเขาและเธอลูกศิษย์ มีชีวิตที่เป็นไทยสมบูรณ์ ครูแดแนวแน่แก้ปัญหา ด้วยปัญญาด้วยความรักอบอุ่น ใจกล้าหาญเสียสละเป็นทุน หนุนแนวทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เขาเป็นครูผู้มีหัวใจตำรวจ ทิ้งงานตรวจมุ่งหน้าไปรับใช้ชาติเติมความฝันให้เด็กน้อยด้อยโอกาสได้หวังวาดอนาคตอันสดใส ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ครูแด่ครูแด่ครูแด่ คือเพื่อนแท้ร่วมทางสร้างชาติไทยให้มั่นคง
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลส
หลักคำสอนของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง ผู้ใดที่นับถือศาสนาพุทธต้องเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาว่ามีอะไรบ้าง แล้วพุทธศาสนิกชนได้นำมาปฏิบัติตาม โดยแบ่งลำดับขั้นจากระดับต้นถึงระดับสูงดังนี้คือ หนึ่ง ทาน สอง ศีล สาม สมาธิ สี่ ปัญญา ทานคือการให้แบ่งได้สี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง อมิสทาน สอง วิทยาทาน สาม อภัยทาน สี่ ธรรมทาน หนึ่ง อมิสทาน การให้อมิสทานหมายถึงการเสียสละแบ่งปันปัจจัยสี่ มีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรครวมถึงการให้ทรัพย์สินเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆให้กับผู้ที่ควรให้เช่นพระภิกษุสามเณรบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณกับเราทั้งหลายรวมถึงผู้ที่ยากจนเข็ญใจผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่เกิดมาร่วมกันในโลกนี้การให้อมิสทานก็เปรียบเหมือนกับการที่เราได้เก็บสะสมทรัพย์สมบัติไว้ถ้าเราให้อมิสทานมากก็เท่ากับเราได้เก็บสะสมทรัพย์สมบัติไว้มากถ้าเราให้อมิสทานน้อยก็เท่ากับเราเก็บสะสมทรัพย์สมบัติไว้น้อยการให้ทานด้วยอมิสทานในชาตินี้ก็จะเปรียบเหมือนกับเราได้ฝากเงินไว้กับธนาคารเพื่อเบิกใช้ในวันต่อไปฉันใดการให้ทานด้วยอมิสทานในชาตินี้ก็จะส่งผลให้เรามีทรัพย์สมบัติเงินทองในชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปฉันนั้นสำหรับผู้ที่ไม่ได้ให้ทานด้วยอมิสทานเลยเมื่อไปเกิดในชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปก็จะยากจนข้นแค้นทุกข์ทรมานดังที่เราสามารถพิสูจน์คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าจากสังคมปัจจุบันที่คนเรามีฐานะแตกต่างกันทุกคนอยากจะรวยแต่ก็รวยไม่ได้เนื่องจากให้ทานด้วยอมิสทานในอดีตชาติมาน้อยยกตัวอย่างเช่นมีบุคคลสามคนมีอาชีพมีรายได้เท่ากันคนแรกชื่อนายมีได้เก็บสะสมเงินไว้วันละหนึ่งร้อยบาทคนที่สองชื่อนายกลางเก็บสะสมเงินไว้วันละห้าสิบบาทส่วนคนที่สามชื่อนายจนไม่ได้เก็บสะสมเงินจากรายได้ไว้เลยเมื่อครบสามสิบวันทั้งสามคนเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาจะเห็นว่านายมีเก็บสะสมเงินไว้รวม สามพัน บาทสามารถซื้ออาหารและยารักษาโรคได้อย่างไม่เดือดร้อน นายกลางเก็บสะสมเงินได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พอมีเงินซื้ออาหารและยารักษาโรคได้บ้างแต่ไม่ถึงกับสะดวกสบายนักส่วนนายจนจะไม่มีเงินซื้อทั้งอาหารและยารักษาโรคได้รับความทุกข์ทรมานเดือดร้อนอย่างมากดังนั้นขอให้ท่านจงพยายามแบ่งปันทรัพย์สมบัติเงินทองที่มีอยู่ช่วยเหลือจุนเจือผู้ที่ควรให้ความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดแก่ท่านในชาตินี้และชาติต่อๆไปอย่างแน่นอน บางท่านยังไม่เชื่อว่าชาติก่อนชาตินี้หรือชาติหน้ามีจริงหรือไม่ ขอให้ลองพิจารณาเถิดว่าเมื่อวานนี้เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรวันพรุ่งนี้เป็นอะไร เมื่อวานเรากินอาหารเพื่อให้มีชีวิตรอดอยู่มาถึงวันนี้ วันนี้เรากินอาหารเพื่อให้มีชีวิตรอดไปถึงจนวันพรุ่งนี้ ชีวิตเราวนเวียนอยู่อย่างนี้มาโดยตลอดโดยไม่ตระหนักว่าเมื่อวานนี้เป็นอดีตวันนี้เป็นปัจจุบันวันพรุ่งนี้เป็นอนาคตเปรียบดังชีวิตมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดจากอดีตชาติสู่ชาติปัจจุบันไปสู่ชาติหน้าหรือชาติต่อต่อไปไม่รู้จักจบสิ้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แจ้งเห็นจริงทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตของมนุษย์ที่เกิดมามีฐานะร่ำรวยหรือยากจนแตกต่างกันไป เพราะผลของการให้ทานด้วยอมิสทานในอดีตชาติของแต่ละคนแตกต่างกัน พระพุทธองค์จึงทรงวางหลักการให้ทานด้วยอมิสทานไว้ เพื่อให้มนุษย์ได้ปฏิบัติตามจะได้มีทรัพย์สมบัติเงินทองใช้เป็นเครื่องเอื้ออำนวยให้มนุษย์มีความสะดวกสบายในการใช้จ่ายทรัพย์ เมื่อมีกำลังทรัพย์จะได้ให้ทานต่อไปอีกเพื่อผลในชาติหน้าหรือชาติต่อต่อไป ผู้ให้ทานมีความปิติยินดีจิตใจอิ่มเอิบต่อการให้ผลของการให้ทานในปัจจุบัน คือความสุขที่เราได้รับใครเห็นก็นิยมชมชอบ ว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาคือความรักมีกรุณาคือความสงสาร หากชีวิตของเราตกทุกข์ได้ยากผลทานที่เราได้เคยทำไว้จะส่งผลให้เราไม่ต้องลำบากมากนักจะมีผู้ช่วยเหลือจุนเจือยิ่งไปกว่านั้นผลการให้ทานยังช่วยชำระกิเลสคือความหลงในทรัพย์สมบัติเงินทองได้อีกด้วย ถ้าฝึกการให้ทานเสมอๆจิตใจของเราก็จะสะอาดขึ้นปราศจากความตระหนี่ไม่ลุ่มหลงมัวเมาในทรัพย์สมบัติอีกทั้งยังได้นำกายของเราไปประกอบคุณงามความดีอีกด้วย การให้ทานจะได้บุญมากก็ต่อเมื่อให้ทานด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่อย่างใด และทรัพย์ที่นำมาให้ทานต้องเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยสุจริตไม่ได้มาจากการทำผิดกฎหมายผิดคลองครองธรรม เช่นทุจริตคดโกงจี้ปล้นฉกชิงวิ่งราวค้ายาเสพติดค้าสิ่งผิดกฎหมายขายอาวุธหรือจากการพนันเป็นต้น เมื่อมีมากก็ให้ทานมาก มีน้อยก็ให้ทานน้อย พยายามให้บ่อยๆเมื่อมีโอกาส โดยไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ผลของการให้อมิสทาน ก็เพียงส่งผลให้รวยทรัพย์ ซึ่งก็เป็นเพียงการทำบุญขั้นต้นเท่านั้น ส่วนการที่จะให้เราได้ไปสวรรค์ หรือเข้าสู่พระนิพพานนั้น จะต้องมีคุณธรรมให้ครบสมบูรณ์
ธรรมใด
คือทาน ศีลสมาธิปัญญา
ท่านตรัสแล้ว
ซึ่งจะได้อธิบายในตอนต่อไป
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม